こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่คอยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็คือตอนนี้ช่องฮารุกิเราถึง 2,000 sub แล้วนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งจริง ๆนะครับ ผมดีใจมากเลยเนี่ยผมไม่คิดว่า sub ใน YouTube จะขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยเอาเกมที่มันดูที่จะสนุกสนุกบวกโยนเกมสักหน่อยมาให้ดูนะครับ <laughs> เพื่อนๆก็น่าจะเห็นในปกคลิปแล้วนะครับ เป็น Kirito สายเวทนะครับ ดาบฟาร์มเวท ใครว่าไม่โหดนะครับ ก็ต้องมาดูคลิปนี้หน่อยแล้วแหละ เพราะว่าผมเอาไปลง rank จัดอันดับ 3 เกมก็ kill 10 บวกทุกเกมเลยนะครับ รวมกับเกมธรรมดาก็ kill 10 บวกทุกเกมเลยนะครับ 4 เกม ก็พอไหวอยู่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอามาเล่นแบบคลายเครียดเอามาเล่นกันขำๆกับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็เอาไปโยนเกมแบบขำๆก็เพื่อนๆก็สามารถเอาเซตนี้ไปได้นะครับ คือเวลาเราเจอโจ๊กเกอร์เนี่ย โจ๊กเกอร์มันกันกายภาพใช่ปะแต่มันไม่กัน damage เวทกับ True Damage ใช่ไหมเพราะฉะนั้น Kirito ก็อาจจะเป็นตัวแก้โจ๊กเกอร์ได้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งคีม่วงคีขาวใช่ปะแล้วก็ ulti ก็เป็น True Damage ก็คือโจ๊กเกอร์อาจจะชุดเดียวหายเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันในเกมนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมกันในเกมกันเลยครับ เนี่ยครับแท่นกระโดดยังอยู่เลย เราจะเริ่ม buff ฝั่ง dark ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะไปจบเลน carry จะได้ไป gank เลน carry นะครับ แบบไปนัวเลยเพราะว่าเกมนี้เรามีตีมี่นะครับโอเค มาลุยกันเลย ก่อนอื่นก็ฟาร์มให้เสร็จ3กองนะครับ โอเคครับพอฟาร์ม3กองเสร็จเราก็ไปแท็กกลางนะครับ เพราะว่าเราจะได้การันตีเวล4นะครับ คือถ้าเราแท็กกลางเวลเราจะได้เวล creep กลางมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้ตังค์ด้วยเนาะเรามีตีมี่ด้วย ก็คือเราจะการันตีเวล4นะครับ เฮ้ยซูเปอร์แมน พอเราแท็กกลางเนี่ยเราจะการันตีเวล4นะครับ กันฝั่งเขามาเวทตัวน้อยเรานะครับ เพราะว่า ช่วงเนี้ยเวลาเล่นคอนสูงๆอ่ะเขาจะมาตัด creep เล็กเรานะครับ แล้วป่าจะไม่4ป่าจะเล่นยากมากนะ เพราะงั้นการแท็กกลางเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับ โอเค พอฟาร์มครบ6หลุมปุ๊บเราก็ไป gank นะครับ เราดูว่าเลนไหนจะมีประเด็นนะครับ แต่ก็ล่างไม่มีประเด็นนะครับ creep ไม่ดันกลางมีประเด็น เอาดิใส่เลย ตายไหม โอเคตาย สวยชิบหายละตีมี่เอื้อตีมี่ตายไปเรียบร้อยตีมี่ล่วงไปแล้วหนึ่ง โอ้ย โอ้เพื่อนโดนไถ โอเคได้อยู่ มาดิซูเปอร์แมน เนี่ยครับเรากด punish นะครับโอเคเรากด punish นะครับแล้วเรามี buff แดงด้วยจะทำให้ซูเปอร์แมนอะ ตกเครื่องนะครับโอเคเลือดแค่นี้เราไม่จำเป็นต้องกลับนะครับเพราะว่าเราตี creep เนี่ยเลือดเราจะเด้งด้วยนะครับ creep ป่าโอ้ย creep กลางเข้าอ่ะโอเค โอเค กลับไปฟาร์มนะครับตีมี่เราชน buff ให้อยู่ <laughs> โจ๊กเกอร์โดนแน่รอของก่อน รอของเวทก่อนนะ โอเค พอ buff ฝั่งเราเกิดนะครับเราควรที่จะฟาร์ม buff ก่อนนะครับเราจะได้มีตังค์เยอะๆเนาะป่าเป็นตัวที่ต้องตังค์นำครับเพื่อที่จะได้ไป gank ศัตรูที่ตังค์น้อยแล้วเราจะได้ฆ่าเขาได้นะครับจะได้กดเขาได้ประมาณนี้ นี่เราแท็กกลางอีก wave หนึ่งเราจะวิ่งลงล่างกันนะครับ โอเค ถ้าเกิดไม่มีประเด็นเราก็มาฟาร์ม creep ต่อนะครับ โอเคฟาร์ม6หลุมเสร็จเหมือน creep กลางจะดันนะครับผมมาดักแล้ว ตาต้าต้องวิ่งมาเรียบร้อยนี่ไงปึ๊บปึ๊บล็อกอีกทีนึงสวยเนี่ยครับ Allain เป็นตัวที่ บอกไปหลายคลิปแล้วถ้าเพื่อนๆดูถ้าใครดูเป็นคลิปแรกก็นะฮะไม่จำเป็นต้องกด ulti ก่อนนะครับโอเคเนาะ เราใช้ skill 2กับ skill 1สามารถฆ่าได้เมื่อกี้ damage เราค่อนข้างแรงนะซาต้าโดนแค่ไม่กี่ทีเอง ชิบหายแล้วคาเฟนี่โดนตายไหมนั่นเรียบร้อย โอเคซูเปอร์แมนปิดได้อยู่เฮ้ยโดนผลักโอเคฮึบ ตี ulti โอเค ชิบหายแล้วตีมี่ตายไหมเนี่ย ออกมาออกมาโอเค creep จะดันนะกลับทางเดิมได้ จะโดนปิดไหมเนี่ย คือเมื่อกี้ เราไม่จำเป็นต้อง ulti ก่อนนะครับเอ้ยชิบหายละตีมี่ตายขอรอดเถอะเพื่อนอย่าต้องตีสู้ชิบหายมูลาดกลับ ฮึบ โอ้โห ulti <laughs> ไม่มีผมตีไม่ได้คือเพื่อนๆเห็นจังหวะที่ผมตีซูเปอร์แมนเมื่อกี้ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องกด ulti ก่อนนะพอเราไม่กด ulti ก่อนปั๊บ เราสามารถกด ulti ใส่โจ๊กเกอร์ได้ทีหลังนะครับก็คือเราสามารถเก็บได้2ตัวถ้าผม ulti เปิดซูเปอร์แมนเมื่อกี้โจ๊กเกอร์อาจจะรอดนะครับป้อมก็อาจจะไม่แตกด้วยก็ได้เพราะว่าโจ๊กเกอร์เขาอาจจะเคลียร์ creep ได้นะประมาณนี้นะครับโอเคเราคิดอะไรไม่ออกไม่ใช่คิดอะไรไม่ออกสิรูปเกมมันเหมือนไม่มีอะไรเราไปฟาร์มต่อนะครับ creep ป่าเราเกิดเราควรฟาร์มนะครับโอ้ยชิบหายละบนโดน ตายไหมเนี่ยคาเฟนี่คือเกมเนี่ยตีมี่มาเดินกับผมเลยนะครับก็สงสารคาเฟนี่เหมือนกันแต่คาเฟนี่ก็โหดเหมือนกันชิบหายแล้วตีมี่เข้าไปงั้น ถอยมาเพื่อน โอเค โอเคครับ มา ใส่เลยไหมมาเพื่อนฟึบโอเค ซิปไม่มี mana ด้วยโอเคปับปับปับโอเคตายเฮ้ยเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นปะอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยมันแรงหรือว่ามันเลือดน้อยวะ <laughs> แรงแหละแรงแหละโอเคครับเราก็เอาป้อมออกก่อนนะครับ มูลาดแล้วมูลาดแล้วเอาดิ ล็อกขาสวย โอ้โหผมไม่รีบล็อกขานะครับเลยรอด ห่วง skill ไงตาต้าตายเรียบร้อย <laughs> อ๋อผมไม่ได้นะเมื่อกี้คาเฟนี่เขาได้นะครับเอามูลาด สวัสดีสวยอุ้ยนึกว่าจะ skill หลบ ulti ผมนะครับเกือบไม่ได้แฮะ <laughs> มูลาด ชิบหายแล้วซูเปอร์แมน คาเฟนี่คาเฟนี่โอ้โห โอ้โหคาเฟนี่ของจริงว่ะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องขนาดตีมี่ไม่ได้ไปยืนด้วยนะครับเนี่ย โคตรโหดเลย โอเคครับก็ฟาร์มต่อนะครับ <laughs> บักรถไถว่ะซ่าน คนอีสานไหมครับคนอีสานเนี่ย โอเคครับเราก็ฟาร์มต่อเนาะโอเคครับเราก็เก็บ object นะครับให้ offlane เคลียร์ creep ล่างเอา โอเคลิกเตอร์ไปดักพุ่มเจอ โอ้สวยสวยได้ blue ด้วยนะครับ มูลาดตายไหม ผมโซนนี้นะครับผมโซนโจ๊กเกอร์ให้ โอเคโจ๊กเกอร์ไม่กล้าเดินมา ใจเย็นใจเย็นลิกเตอร์มาแล้วมาแล้ว ฮึบ โอเคเป็นไงแรงปะผมคิดว่ามันแรงว่ะ แรงไหมเพื่อนๆ <laughs> ผมว่ามันค่อนข้างแรงนะ นั่นนั่นนะอันนั้นนะขอบคุณขอบคุณ อุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์สงสัยเห็นนะครับซาตาบินละ ตายดิบินงั้นโอเคเราเอาป้อมออกนะครับทันนะ โอเค คือ creep เข้า2ตัวโอ้เพื่อนเราหายหมดเลยเว้ย2ตัวซาตาเทส2แล้วเนี่ย เอาเรื่องแฮะ เมื่อกี้ผมไปตีป้อมนะครับไม่ได้ไปช่วย เพื่อนผมบอกว่า คนเกิดได้แต่ป้อมเกิดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาป้อมดีกว่าเนาะใช่ปะ <laughs> เพื่อนผมก็พูดถูกของเพื่อนผมแหละมา โอเคครับเราก็ดันเลน creep กลางจะเข้านะครับเราควรไปกันกลางนะ เจอมูลาดว่ะ ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเฮ้ย โอเค ล็อกโดนล็อกโดน ฮึบ ulti ฮึบโอเคสวยครับเฟนี่ได้นะครับ นิดเดียว โอเคของเวทใกล้มาละ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว รีบฟาร์มมาของเวทดีกว่าเดี๋ยวทำของเวทไม่ทันเดี๋ยวจะจบก่อน <laughs> โอเคฟาร์ม ครับโอเคครับเราต้องไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่มี creep เขาจะตีป้อมไม่เข้านะโอเคซิป combo เดียวเป็นไงเพื่อนๆของเวท <laughs> เอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย บอกเลยโคตรตลกอะเกมเนี้ยโคตรฮา เดี๋ยวโจ๊กเกอร์รอกันหลังเกมเฮ้ยขอของเวทหน่อยเถอะ โจ๊กเกอร์ก็โจ๊กเกอร์เหอะเฮ้ยเฮ้ยมูลาดอ้าวมาทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม จึ๊บโอเค ดูดิคีเวทเมื่อกี้เด้งอ่ะ406อ่ะโคตรแรงอ่ะ แรงไหมวะ นั่นๆๆดูคีเวทเด้งด่าด่าเป็นไง <laughs> บอกแล้วเรามากับ เคกลับบ้านนะครับ เฮ้ยทุกหนีหนีหนีโอเคแดงเกิดนะครับไปเอาแดงก่อน ตรงกลางมีประเด็นอ๋อไม่มีหรอก เฮ้ย wave ล่างเข้านะโอเคลิกเตอร์บอกว่าลิกเตอร์จะเคลียร์เองนะ อันนี้ผมกดกับเพื่อนนะครับ blue เราเกิดจริงๆเราไปเอา blue ก็ได้นะครับ wave กลางดันเนี่ย wave บนจะดันต่อแล้วนะเห็นปะ เราดู wave ของเราสะท้อนเป็นกระจกกับ wave เขานะครับ เฮ้ยเฮ้ยซาซาด้วย ว้าเป็นไงล่ะ เปรี้ยวไหมล่ะ เปรี้ยวกว่านี้ไม่มีแล้ว โอ๊ย ชิบหายละมาดิซิปกิ้งมาทางไหน โจ๊กเกอร์มาด้วยเหรอ โจ๊กเกอร์มาด้วยเหรอ อ้าว กดกันกายภาพ พี่ทู damage กับ damage เวท <laughs> เป็นไง คิเวท 981 นะครับ ก็คือโจ๊กเกอร์ก็แบบ เอ๊ะ โทษทีนะโจ๊กเกอร์ กูออกเวทว่ะ จริงๆ <laughs> โอ้โห บอกเลยเป็นโจ๊กเกอร์ก็คงแบบสะดุ้งอ่ะ บอกมีสะดุ้งอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย กด skill 2เลยนี่หว่า ทำไมมันเข้าแรงจังวะ โอเค เฮ้ย ไม่ ยังไม่จบดี ยังไม่ได้ของแบบขั้นสุดเลยอ่ะ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย ไม่ดันดิ ชิบหายละ ป้อมกลางแตกเพราะนั่นอ่ะ โอเค ของก็ประมาณนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็นของเวทนะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ เออ นี่ไงเจอละ โอเค <laughs>
そんなものよりもっと大事なものが。
เฮ้ย เหมือนจะมีประเด็นว่ะ ดักดีกว่า เฮ้ย โอ้โห สวย เคลิกเตอร์เป็นไง เพื่อนผมเอง เพื่อนผม ลิตตีมี่ก็เพื่อนผมครับ เชื่อเพื่อนกูไหมเอ้ย เอื้อโอ้โห แรงแรงแรง โอ้ย แรงนะเนี่ย เฮ้ย มันอาจจะเป็น mage ก็ได้นะเพื่อนๆ แต่คือแบบ ผมว่ามันก็ค่อนข้างแรงนะ damage อะ เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ ผมว่าคาเฟนี่มี buff แดงว่ะ สู้ได้ว่ะ เรียบร้อย <laughs> RIP Superman นะครับ น่าสงสารเขาจริงๆเลยโดน carry solo โอเค แต่อย่างว่าแหละครับ carry เราเกิดเนาะ ตังเยอะ มีของด้วย เขาแบบเล่นยากอะแต่ซูเปอร์แมนเกมนี้แบกนะครับ เล่นดีมากเลย โอเค ฟาร์ม <laughs> เฮ้ย เร่ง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 สมุดเวท ผมเนี่ย ผมบอกเพื่อนอยู่ว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งจบได้ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งจบ ยังไม่ได้ของเลย เกมเอา dark กันนะครับ ตีมี่เกิดนะ เพื่อนดูคีม่วงเด้ง โอ้900 900 1,900 damage ข่าว1,900บอกเลยโจ๊กเกอร์มีร้องไห้อะ จะตายไหมเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย โอเค ทันนะครับ เอา blue buff นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกลับนะครับ เพราะว่าเลือดเรามีนะครับ เนี่ย เราฟาร์มเห็นไหม เลือดเด้งเยอะเลย ฟาร์มอีกตัวก็เลือดเด้งเยอะ เนี่ย เห็นไหม เลือดเด้งเยอะมากเลย เรากด Recovery ก็ได้อีกนะครับ เลือดก็จะเต็มละ ประมาณนี้ อุ้ย ได้แล้ว เพื่อนๆ เห็นอะไรไหม Holy of Holy เค โจ๊กเกอร์มึงตาย ก็บอกเลยมึงตาย โอเคครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ คำราม 1 2 3 เราค่อยเข้านะครับ เราจะไม่โดน damage เห็นไหม นี่เป็น trick นะครับ ไม่ว่ามังกรน่ะจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ถ้าเขาคำรามแบบเนี้ย เราควรที่จะรอเขาคำรามเสร็จ 3 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะไม่รับ damage เนาะ เฮ้ยเฮ้ย 2 ตัว เฮ้ย ตีมี่มา ตีมี่ตามมา ฮึบ ถึงเรียบร้อย โจ๊กเกอร์ สวัสดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หาย เป็นไง ผมตีแค่2 stack เขายังตายอะแรงวะ อย่ามาบังอาจมาดูถูกดาบเวทเรานะ กลางจะแตกแล้ว โอเค ซิปเหรอ อุ้ยอุ้ย หนีเลย หนีเลย มูลานะครับอย่าเพิ่งจบปีเพื่อนถอยละ ยาอีซาต้าเดี๋ยวเถอะโอเคมูลาด โอ้ยชิบหายครับนี่ตายชิบหายเรียบร้อยซาต้า โอ้โหจะบิน5นะครับ <laughs> จบละ บิน3เมื่อกี้ตายหมดนะเนี่ย หมดไหมวะเอาบิน3เมื่อกี้คือเขาได้อีชาเขาไม่ตายด้วยเพราะว่ามีตีมี่ไม่มี damage ใช่ไหม ปีศาจมันเก็บหมดแล้วจริง <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนรองเท้าตีไปเป็นรองเท้าเจาะเวทดีกว่า โอเค <laughs> ซาต้าบอกขอหล่อเท่นะช็อตเมื่อกี้ <laughs> อย่างฮาบิน3มันก็เท่แล้วเฮ้ยจริง ตลกว่ะ ไหนวะโอเค ครับฟาร์มเอา buff ก่อนนะครับ buff แดงสำคัญนะครับเกมนี้เผื่อเราแบบเอาไปตัดขาซูเปอร์แมนได้นะครับ blue buff ก็สำคัญนะครับลด cooldown นะครับเราไม่จำเป็นต้องตีตัวเล็กละเห็นไหมผมวิ่งผ่านตัวเล็กมา โอเค เจอกันโจ๊กเกอร์ ไปไปดิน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 ไปแล้วครับ มาแล้วโจ๊กเกอร์
この世界で
มา5วิเนี่ย15นาทีมังกรใหญ่จะเกิดนะครับเราจะได้มีลูกแก้วด้วยนะครับ โอ้โหคี 2,300 อันนี้ขนาดออกเวทนะครับยังคีแรงขนาดนี้ เรียบร้อยโอเค ได้เวลาแล้วสิโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เจอกันเจอกัน วันนี้ตีมี่เพื่อนรัก เพื่อนว่า25ไหวปะเฮ้ยลองท้าเขาหน่อยดิ ขอ25ขอ25โอเค อยากรู้ไหมว่าอยากรู้ว่าไหวไหมนะครับ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ฮึบ เอาละโอเคกด skill 2แล้วไงน่าเรียบร้อย <laughs> เพื่อนๆดูดิ โอ้โห damage เวทขึ้นอย่างแรงเอา เรียบร้อยนะครับจบแล้วแหละ เฮ้ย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 ไม่มีใครตีป้อมจะตาย ต้องไปตีเองนะคือจอนเมื่อกี้ไม่มีใครตีป้อมเลย คือโจ๊กเกอร์เมื่อกี้ดีนะจอสุดท้ายอะกด skill 2อะกันไม่ได้เลยนะ <laughs> ตลกว่ะเล่นไปขำไปนะครับโอเคครับเพื่อนก็จะเกมจะประมาณนี้นะครับอันเลนเวทนะครับผมบอกเลยเล่นแรงก็เล่นได้นะผมเอาไปลองแล้วก็ไหวอะสบายสบายหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ 2,000 sub คือโคตรดีใจเลยครับแบบดีใจมากๆไม่คิดว่าจะมีคนติดตามมากถึงขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากตัวเพื่อนๆต่อไปด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามชมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย